สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมนะครับ วันนี้ผมมี EQ นะครับหรือว่า Equalizer นะครับจากแบรนด์ myNPE นะครับเป็นรุ่น Pro 231 นะครับมาให้ชมและมารีวิว จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกัน มาดูอุปกรณ์อยู่ในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็จะมีตัวเครื่อง Equalizer นะครับให้ 1 เครื่องนะครับมีสาย AC 1 อันนะครับแล้วก็คู่มือนะครับEQ นะครับทำหน้าที่ boost สัญญาณนะครับหรือว่า cut สัญญาณที่เกินหรือขาดหายนะครับบางความถี่ที่มันเกิน เราสามารถเอา EQ เนี่ยมาจัดการได้ หรือว่าบางความถี่ที่มันหายไปเราก็สามารถเอา EQ มา boost ขึ้นได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตากันบ้างว่าเป็นยังไง หน้าตาของ EQ นะครับก็จะมีในเรื่องส่วนของการยกความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์นะครับไปจนถึง 20,000 kHz นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องส่วนของสวิตช์บายพาสนะครับในกรณีที่อยากเช็คสัญญาณนะครับว่าเสียงจากมิกเซอร์มาเข้า EQ แล้วเราทำการปรับที่ความถี่แล้วเสียงมันจะเพี้ยนมากกว่าหรือว่าน้อยกว่า ก็สามารถเช็คได้โดยการกดบายพาสแล้วฟังดูนะครับตัวนี้สามารถกดฟังได้เลยนะต่อมาในเรื่องส่วนของ volume นะครับสามารถปรับเร่งลดความดังได้นะครับจาก gain input นะครับก็คือจากมิกเซอร์มาเข้า EQ นะครับถ้าเป็นสัญญาณที่มันน้อยมันเบานะครับเราสามารถเร่ง volume ขึ้นได้นั่นเองให้มันดังขึ้นนะครับต่อมาเป็นสวิตช์ low cut นะครับมันจะ cut ตั้งแต่ย่าน 20 เฮิรตซ์นะครับไปจนถึง 50 เฮิรตซ์นะครับ และก็มี range นะครับในการบวกสัญญาณหรือลบสัญญาณนะครับบวก 12 ลบ 12 นั่นเองนะครับสำหรับหน้าตา EQ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสีดำดุดันนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Pro 231 มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีในเรื่องส่วนของสวิตช์เปิดปิดนะครับช่องเสียบปลั๊กไฟ AC แล้วก็เป็นภาค Input Output นะครับอันนี้จะแบ่งช่องให้แบบเป็น XLR และหัว phone เลยเสียบได้ทั้ง XLR และหัว phone นะครับที่เป็นหัว mono นะครับ A กับ B อันนี้เหมือนกันเลยนะครับช่องระบายความร้อนก็มีตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นการต่อนะครับเสียบปลั๊ก AC เสียบสัญญาณ Input เสียบสัญญาณ Output Input นะครับมาจากแหล่งกำเนิดเสียงไม่ว่าจะเป็น CD Mixer หรือว่าโทรศัพท์มือถือ Output ก็ออกไปใช้ไม่ว่าจะเป็นเข้า cross หรือเข้า Power Amp ต่างๆนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับสำหรับหลังเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับฝั่ง A และฝั่ง B นะครับแต่ผมจะสาธิตให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะครับเปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการเปิด volume ขึ้น อันนี้คือแหล่งกำเนิดเสียงของผมนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับจะทำให้สัญญาณมันเบานะครับอาจจะได้เร่งแรงนิดนึงนะครับ ทำการถ้าต้องการ boost เบสนะครับก็ทำการ ปรับความถี่ประมาณ 50 เฮิรตซ์หรือไปจนถึง 100 เฮิรตซ์นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับบางคนชอบแข็งชอบนุ่มชอบลึกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สามารถยกได้เลยนะครับ อันนี้ low cut นะครับ ปรับแล้วลองกดดูได้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมยังไม่บวก 12 นะครับ range คือยังไม่บวกขึ้น 12 dB นะครับ อันนี้คือยกผมจะยกเสียงแหลมขึ้นไปเลย ทำการกดนะครับ เพิ่ม dB เห็นไหมครับ เสียงก็จะมาเลย ดูอีกรอบ กดเพิ่ม นะครับ หรือว่าต้องการตัดความถี่ตั้งแต่ย่าน 20 เฮิรตซ์ไปจนถึง 50 เฮิรตซ์ทิ้งก็กด low cut เลยนะครับ หรือว่าไม่ต้องการใช้ low cut ก็กดออกไม่ให้ไฟติดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การใช้ EQ นะครับ ความถี่ไหนที่มันเกินก็ cut มันลง ความถี่ไหนที่มันขาดหายก็ boost มันขึ้น นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งของแต่ละคนนะครับ ผมจะไม่เจาะลึกขนาดนั้นนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ หรืออยากแบ่งปันความรู้ ผมพูดผิดพูดถูกยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ เจ้า EQ myNPE Pro 231 เครื่องนี้นะครับ สามารถกดลิงก์ Facebook ด้านล่างได้เลย แล้วบอกว่ามาจาก YouTube AT Audio Official นะครับ อยากได้ EQ เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลดราคาพิเศษให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับร้าน AT เครื่องเสียงและผมช่างเบิร์ดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ